ตอนนี้ครับ
เรามองไปจุดปล่อยครับ ในประเภท 40 ฝีพายรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก ร่องน้ำแดงเรือแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ใช้ชื่อว่าแฟกแฟงนาวา ปีนี้ กลับมาใช้ชื่อเดิมครับชื่อนี้ สุดยอดซิด้วย เรือของท่าน หลวงพ่อ พระครูปุณสารวิสุทธิ์ในนามของเรือพรพระวิสุทธิ์นาวาจะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทย ร่องน้ำนั่นคือเรือพยัคฆ์ไร้จากท่าด่าน ในนามของเพชรเอ๋ยเพชรด่านคำ เรือสปป.ลาวฝั่งบ้านตัวเองทางนน เรือทั้งสองลำเข้า
เทียบ
เรียบทุนแล้ว
ทุนแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องครับมองไปนั่นแหละครับดำๆเล็กๆนั่นแหละฮะ พอได้กิน
เอาแล้วครับ ก็ต้องอาศัยกล้องเนาะนะครับเพราะว่า อาจจะมองไม่เห็นเนาะ
เอาครับเรือทั้งสองลำตอนนี้เขาเทียบทุนแล้วครับ
ใช่
น่าจะนิ่งแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับ
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ทั้งกันทั้งคู่
เห็นแต่ตะคุ่มตะคุ่มเหมือนกันแหละครับพี่น้องครับ
ดูใครจะตะคุ่มใครก่อนกัน
เอา มาดูกันครับเที่ยวนี้ครับรอบรองชนะเลิศครับ ใครจะกำชัยได้ในเที่ยวแรก
โดยเฉพาะ
ออกมาแล้
ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันเรือยาวสิกเรือยาวชิงเจ้าสายฝนนะครับดูสิว่าไอ้หนุ่มน้ำมนต์ไอ้หนุ่มน้ำมนต์ทีมงานทหารราช33แชมป์เก่าอยู่ในร่องน้ำสีแดงเลยว่าพรวิสุทธิ์นาวาดูสิว่าเจอใครไม่เจอเจอไอ้หนุ่มน้ำมนต์คนท่าด่านเลยว่าเพชรด่านคำเอาแล้วครับเที่ยวนี้ต้องพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้เพราะตัวเรือยังอยู่ต้นทุนดูเรืออยู่ต้นทุนแต่ว่าสายฝนไม่ใช่เป็นอุปสรรคแต่ได้เอาแล้วพี่น้องดูสิว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแชมป์เก่าเลยนะว่าพรวิสุทธิ์นาวาจะสามารถรักษาแชมป์ได้หรือไม่ได้เพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นบอกเลยว่าเที่ยวนี้เอาจริงเลยครับเพชรด่านคำเพชรด่านคำจะสามารถไล่ตีตื้นได้ไหมเพราะตัวเรือยังเบยกันอยู่เบยกันอยู่รอบสะพานมาดูสิว่าเพชรด่านคำจะไล่จี้ตีทันได้เรือไม่ได้
ว ได้หรือไม่ได้ครับเรือทั้งสองลำก็ออกมาเต็มที่วิ่งกันมาเต็มแรงแสงกันออกมาในนามของพรพิสุทธิ์นวัฒน์เธอถือว่าวันนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีพอสมควรตอนนี้นำอยู่พอสมควรแต่ว่ามันชื่อว่าเพชรด่านคำเพชรด่านคำจะพายแรงแสงจี้ได้หรือไม่จะจี้ได้หรือไม่พายชิดติดขอบจะพายชิดติดขอบทีมงานของเจ้าพ่อวิสุทธิ์นาวาได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ทีมงานโค้ชคงเริ่มจะฉีกหนีแล้วเว้ยจะฉีกหนีแล้วเว้ยดูสิว่าจะดีพ้นไม่พ้นด้วยยังอยู่ครึ่งสนามยังอยู่ครึ่งสนามระยะสุดท้ายไปทุนเรือต้องไปลุ้นกันเอาแล้วครับเพชรดันครับเพชรดันครับเลยบนเลยจี้เลยขยี้มาดูสิว่าโค้ชหกจะหนีพ้นหรือไม่
้
ผลไม่พอ118หรือว่า180เป็นสุดท้ายพรพระวิสุทธิ์นาวา
พ้น
นาวา นาวาหนี นาวาหนีนาวารีเพชรด่านคำด่านคำด่านคำผู้ใหญ่เอกผู้ใหญ่เอกผมโสภามันถ้าด่านจะว่ายังไงจะแสงได้แสงได้แสงได้ไม่ได้เพชรด่านคำด่านคำด่านคำจะแสงด่านคำจะแสงพรพระวิสุทธิ์นาวาหนีแล้
เอาละครับหนีแบบนี้ต้องบอกว่าหนีบิดหนีเต็มเกบิดหนีเต็มเกนั่นก็คือพรพิสุทธิ์นาวาพรพระวิสุทธิ์นาวาบอกบิดหนีเต็มเกเพชรด่านคำไหวตันน้ำมันช็อตหรือไม่ต้องดูช่วงในท้ายปลายเป้สุดท้ายปลายเป้จะมีอะไรต่อกรอาหารหรือว่าไม่เกรงศักดิ์ไม่เกรงสีไม่เกรงบารมีไม่เกรงบารมีในนามของเพชรพรพระสุทธิ์นาวาพรพระวิสุทธิ์นาวาบอกว่าหนีลูกเดียวบิดหนีเต็มเกเพชรบิดหนีเต็มเกเพชรด่านคำไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้
ว
ดูไปดูมาด่านคำจะแซงด่านคำจะแซง
จะแซง
จะแซง
ได้จะไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหวปล่อยให้พรพระวิสุทธิ์นาวาหนีเข้าเส้นชัย
เอา
ครับตามสายตาก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ บิดยังไงขับยังไงก็ไม่ทันครับ ครับผลการแข่งขันเรือรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก ระหว่างเรือพรพระวิสุทธิ์นาวาร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทย กับเรือเพชรด่านคำร่องน้ำน้ำเงินฝั่งสปป.ลาว เรือที่เข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือ พรพระวิสุทธิ์นาวานะครับร่องน้ำแดง เรือเข้ามาเป็นอันดับที่สองได้แก่เรือเพชรด่านคำร่องน้ำน้ำเงินครับฝั่งสปป.ลาว